แล้วเดี๋ยวก่อนผมถามได้ไหมผมสัมภาษณ์พี่ได้ไหม เอามาจากไหนอะ มาจากสารคามมหาสารคามเหรอ
เหมารถมาเลย
เหมารถมาเพราะว่าอยากรู้ว่าแท้หรือปลอมเหรอ
ครับผมว่าเอามาขายให้ให้คุณบอยเนี่ย
ไอ้แล้วรู้อยู่ไหมรู้ไหมว่าแท้หรือปลอม
ผมติดตาม
อ๋อติดตามผมอยู่แล้วรู้ไหมว่าพระที่ตัวเองเอามาเนี่ย เอามาจากไหนอันนี้เดี๋ยวถามก่อนเอามาจากไหน
เป็นของไอ้ อะไร ไอ้สมบัติเก่าอ่ะ
สมบัติเก่าของตระกูล
ครับผม
ตระกูลพี่เหรอ
ครับ
เอาจริงๆมรดกด้วย
ครับมรดกครับ
เช่ามาองค์กี่บาท
อะไรนะ
เช่ามาองค์กี่บาท
แล้วแต่คุณบอยไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่เช่ามาองค์ละกี่บาทไม่ได้เช่าอ๋อเป็นมรดกนะโอเคผมจะรอดูพี่เขา <laughs> ผมจะรอดูสรุปเป็นพระมรดก
ครับครับเป็นมรดก
โอ้โหแล้วถ้าเกิดผมดูไม่ใช่โกรธผมไหมอ่ะไม่โกรธนะโกรธไอ้ลูกเสือสามัญนะไอ้เนี่ยลูกเสือสามัญนะไอ้คนเนี้ย ไม่ไม่ถ้าโกรธโกรธน้องสองคนแล้วกัน ไม่โกรธนะโอเค <laughs> อ่าโกรธไม่ลงนะ คือทั้งหมดอ่ะยังไม่ใช่แบบที่วงการนิยมหรือซื้อขายกัน นะถ้าเกิดนิยมแบบวงการซื้อขายกันหมดนี่ผมว่าต้องใช้เงินประมาณห้าหกร้อยล้านนะเนี่ยโอ้โห